รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
มาดูก่อนบ่ายคลายเครียดมุกปีนั่นเนี่ยเชิญยิ้มเชิญหาจะอยู่จนเป็นตำนานสร้างความสำราญสุขสันต์หรรษารุ่นใหม่รุ่นใหญ่ยังเก่ามุกไม่มีเก่าเขย่าลีลาเน้นเน้นเล่นให้ทุกตับเชิญชมเลยครับหาแน่แม่จ๋า ก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดจะเหงาจะเศร้าจะเครียดคลายความซีเรียสได้ทุกเวลาก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายก่อนบ่ายคลายเครียดก่อนบ่ายจะคลายความเครียดให้หายซีเรียส เพื่อคุณได้หา
เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขูสุขคนบาทนี้เอามาจวด อ้าวฮันนี่อ้าวฮันนี่ละพังเสียงเงาเงาอ่อนละเสียงส่งไรแอนละสุดสะแนนเด้อละมันลายเดียวลายเดียวมาต่อไปไล่เตยต่อไล่แต่มาเลยเลยไล่ลองจ้ะเลยแต่มาเลยเลยไล่อ่องไหลไหลอ่อยไหลอ่อนอ่อนแฟนนะเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อนางเด้อเด้อเด้อนางเด้อเฮ้ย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 สุดสุดแล้วชีวิต
ครับเอาละครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับอ่า
สวัสดีครับผม
ค่ะ
เดี๋ยวเชิญไปพักก่อนเลยนะครับผม
ครับผม
แล้วหนูว่าหนูว่า
อ่า อ่าหนูนะเชิญไปนั่งตักแขกเลยลูกไปไปไปเออ
เออขอช้อนหน่อยค่ะไม่มีช้อนแล้วตักไม่ได้ค่ะ
เดี๋ยว
อันนี้ช้อนแขก
แจง ป๋าบอกให้ไปนั่งบนตักแขกไม่ใช่ไปตักกับข้าวแขก
อ้าวคนละตักกันเหรอ
เออ
อ๋อมานั่งตักแขก
ไปนั่งตักแขก
ได้เลยค่ะ
เออ
เอาแขกจะถีบค่ะ
ทำอะไรครับ
ป๋าทำไมทำท่าเหมือนรังเกียจหนูอะ
ป๋าไม่รังเกียจหรอก
เอาแล้วไงอะ
ป๋าขยะแขยงขยะแขยง
เอา ป๋าอย่าล้อเล่นกับน้องเขาสิครับ
ไม่ล้อเล่นพูดจริงนี่แหละ
เดี๋ยวให้น้อง
ฮะ
น้องแจงนั่งด้วยนะครับได้นั่งเป็นเพื่อน
อาจจะ นั่งเว้นระยะหน่อยนะโอเคใช่
ครับผม เออเว้นระยะหน่อยเพราะว่าต้องช่วงนี้ต้องเว้นระยะนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเกิดใครมาตรวจเนี่ยคาเฟ่เราถูกสั่งปิดอีกนะครับ
ใช่ ถูกต้องครับ
สงสัยติ๊บหนักแน่ๆเนาะ
โอ้ยหนักครับ
ถ้าเหงาถ้าเหงาเรียกหนูนะคะ
ครับผม
แป๊บหนึ่งจ้า
ครับผมแล้วบอกได้เลยนะครับวันนี้นะครับเนื่องจากการที่เราเปิดร้านใหม่เราก็มีการคืนกำไรให้กับลูกค้าด้วย
ยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเราจะมีการแสดงพิเศษนะครับเรียกว่าการแสดงปาเก้ครับ
เฮ้ย แสดงปาเก้อ๋อละครพื้นบ้าน
อ่า ใช่ไหมไม่รู้ว่า
ทำท่านท่านจะดักมุกเลยครับ
ดูตลกมาเยอะเอาแบบใหม่ๆมั้งสิเอาแบบใหม่ๆเลยคืนนี้ขอเชิญท่านพบกับละครพี่หลูด
แล้วครับ ผีเลียด
เอ๊ะ
โอ
ไม่ช่วยเออ
้ แปลว่าท่านนี่เข้าคาเฟ่บ่อยท่านเคยเจออะไรบ้างครับ
เข้ามาดูมาหลายคณะดูมาเยอะเอ้ยนี่แต่มาที่นี่ประทับใจอยู่อย่างนะ
อะไรครับ
เวลาเข้าห้องน้ำเด็กห้องน้ำบริการดีมากเลยนะ
โอ้
นี่พอเข้าปุ๊บเอาผ้าอุ่นมาโปะตรงนี้ปั๊บแล้วบีบบีบแล้วสับสับหลัง
ครับ
สับสับสับไง
สับเป็นจังหวะด้วยนะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอยากจะถามป๋าคนดีว่าคราวนี้ป๋าจะให้กี่สิบ
เออ
อย่างนี้ป๋ายอมไม่ได้ยอมไม่ได้
ไอ้เราไอ้เรา ยอมไม่ได้มีอารมณ์เพลงกับมันไง
อ่า
เนี่ยหันหลังมันปุ๊บป๋า
ครับ
อ่า
สับมั่งป๋าสับเลยสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบอยากจะบอกไอ้น้องคนดีว่าคราวนี้ป๋าไม่มีแบงค์สิบ
อ่า เออได้ได้ได้
มีมีแค่นี้เหรอโชว์อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีโชว์ครับต่อจากนี้ไปเลยครับ
จัดมาเลยจัดมาเลย
ดูแลป่าเขาด้วย ครับผมณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครับเพื่อเป็นการคืนความสุขให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่มาชมกันในงานวันนี้นะครับที่ร้านของเรา เราขอนำท่านเข้าสู่การแสดงละครพื้นบ้านขอเชิญพบกับอาจารย์เด๋อดอกสะเดา เฮ้จะนี่ เป็นไงครับ นี่ มาในชุดของขุนแผนครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ขุนอะไรเนี่ย
เฮ้ย มาในมาในชุดของขุนช้าง
เออ
อันนี้โอ้ แต่ว่าหน้าตาหล่อเหมือนขุนแผนไง
อ๋อ
เออ
แก้ตัวแก้ตัว
เพราะใส่แมสกันเลยดูไม่ออกไง เดี๋ยวให้ท่านขุนช้างขับเสภาโชว์สักนิดนะครับ
จะทำอะไรนะ
ขับเสภา
มีกี่เกียร์
ไอ้นี่ไงเดี๋ยวเขาต้องเล่นทางนี้
เขาเล่นเหรอเล่นไหม เล่นป่าขอโทษ
ป๋ารู้มากไง
รู้มากอ่ะ
ใคร
ป๋าเขาคือผู้มีอุปการะคุณของทางคาเฟ่เราครับอาจารย์
ไม่ว่ากัน
ครับผม
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
เดี๋ยวอาจารย์ขับเสภาโชว์นะครับ อาจารย์
เอาเงียบ
ขับซี่มายืนยิ้มอยู่ทำไม
อยากจะให้ให้เองเห็นความสะใจแล้วก็รอยยิ้มของข้า ด้วยความภาคภูมิใจ
ภาคภูมิใจเรื่องอะไรอาจารย์
ข้าไปพูดกับเป็ดเชิญยิ้มแล้วเกี่ยวกับไอ้ซี
สีพุ่มกลับมานะ
อ่าบอกอะไรเป็ด ทำไมให้ซีมาทำกับผมเงี้ยฮะ ออกมาฉากสุดท้ายแล้วไม่ได้ออกมาหรอกแวบเดียวหายไปเลยแวบเดียวหายไปเลยจากผักเป็ดเชิญยิ้มโทรมาหาไอ้ซีเลย
อ๋อ
คุยกันรู้เรื่องพอเช้าฉันเข้ามาเลยพี่เด๋อพี่เด๋อวันนี้นะพี่เด๋อเต็มเต็ม
อ๋อ
สบาย
ก็เลยยืนยิ้มสะใจ
อ่ะนี่ไงยิ้มด้วยความภาคภูมิใจ
ไหนๆก็ภาคภูมิใจแล้วขับเสภาโชว์หน่อย
จัดเต็มเลย
อายะเออ
ขับเสภานี่เกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้
เอาใช้เกียร์ว่าง เกียร์ว่างนะเกียร์ว่างว่าง
ครับ
อายะเออเออเออ
และขับเสภาถ้าเกียร์เสียทำไงอ่ะ
เออ เกียร์เสียก็ซ่อมเกียร์เสียก็ซ่อม เนี่ยอย่างเงี้ย พอเล่นกับแล้วก็อืดอาดอย่างเงี้ย ไม่เหมือนอยู่ข้างล่างข้างล่างแล้วเพียวพราวแววพราว
สิงสนามซ้อมยอมบนสนามจริง
ไม่ต้องประมากับพี่ไอ้น้อง ไม่ต้องประมา เอ้ย เอ้ยต่อไปนี้คุณช้าง คุณแผนแสนสนิท พ่อเป็น แม่ เป็นงอยละห้อย ห่วงมีเมียรักชื่อแม่พิมพ์คู่ซีเป็นฤทธิดวง มีลูกชายสุดห่วงชื่อพะไวยเป็นไทย กอ ปู่ของเราเป็นไซนัสอยู่วัดมกุฏ ย่าของเรา เป็นฮ่องกงฟูดอยู่ปักเออกิ่ง
โอ้ย
ตาของเราเป็นโรคปอดยอดจริงๆยายของเราเป็นกรุงหญิง อยู่สิงห์ บุรี
โอ้ย
เป็นไงเป็นไงนี่ตับใหญ่ๆเลยไหม ตับใหญ่ไหมตับใหญ่ไหม
สะใจเลย
เออสะใจเป็นไง เต็มที่เลยมันได้เต็มเต็ม
ครับผม
อ่า
ภูมิใจนะ
อ้าวภูมิใจ
สะใจแล้ว
สะใจ <laughs> สีเป็นไง ให้เป็ดเห็นให้เป็ดเห็น
เอาแค่นี้เองเหรอ
แค่นี้ครับนี่โชว์ตับใหญ่ของอาจารย์เด๋อ ครับผมแต่เท่านี้ยังไม่พอนะครับ มาพบกับโชว์ต่อไปเลยอันนี้เราจะให้ท่านได้พบกับ คู่หูดูโอสุดยอดนะครับที่ว่าเป็นดาวดังใน TikTok ยอดคนกดหัวใจนี่เยอะมากไม่เป็นการเสียเวลาครับพบกับเด็ดดวงและเจฟได้เลยครับ
ดนตรี โยกซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาโอเค
เอาหวกซ้ายหวกขวาหวกซ้ายหวกขวาแมนแล้ว
เดินเซ เดินเซ เดินเซสิครับเดินเซ
ย่างเอียงย่างเอียงย่างเอียงทำแม่ย่างเอียง
ยืดอกยืดอกยืดอกสิครับยืดอก
หงายเงือบหงายเงือบหงายเงือบทำแม่หงายเงือบ
ก้มต่ำก้มต่ำก้มต่ำสิจ๊ะก้มต่ำ
เอาเมีบเอาเมีบเอาเมีบทำแม่หัวดวน
นี่ครับ
เป็นยังไงครับเออสุดยอดมากเลยครับนี่แล้วไออันนี้เป็นคลิปล่าสุดเลยใช่ไหม เออ ที่ใน TikTok อ่ะอันเนี้ยใช่ไหม
อ่ะใช่เลยครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเดี๋ยวเอา
อาจารย์อันนี้มันคิวลูกถ้ำกับไอ้
นะ
โอ้ยจังไหน
เก่งกาจมัน
แล้วไง
แล้วอาจารย์ขึ้นมาไหมอะ
เอาก็ขึ้นมาร้องไง
ร้องอะไร
เอาอะไรแล้วนี่ร้องอะไรกันอ่ะ
ก็เขาเนี่ยคลิป TikTok เขาดังจะตาย
เออฉันก็ฉัน YouTube ฉัน YouTube
YouTube อะไรของอาจารย์
ดารา YouTube เคยดูไหม
และอาจารย์จะเอาอะไรมาแข่งกับเขา
เอาเคยดูป่ะเคยดูป่ะเพลงตรุษจีนนะเพลงตรุษจีนนะ
ร้องยังไงมันร้องยังไงอาจารย์
อาจารย์ลองร้อง ตรุษจีนแล้วละนี่โชคดีแล้วละนั่นแล้วก็เชิญถูกท่านไหว้เจ้า
อืม
ตรุษจีนแล้วเราโชคดีแล้วเรามารับอ่างเปาทุกคนสิ่งนี้หัวชายตัวทั้งแล้วก็ให้ทุกท่านเฮงลงขอให้ฐานะสูงส่งขอให้ท่านจงสุขี
นี่อะไร
ซออี
อ๋อ
โอ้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 
นี่อะไร
โอ้โอ้โอ้ซอโอ เต็งเต็งเต็งตะเลเลงเต็งตะเลงเต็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 งขิมขิมเต็ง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 ก็ขิมอยู่เนี่ย
นี่อะไร อ๋อ นี่อะไร อ๋อ
ก็เปลี่ยน
ผ่านจังแล้ว
โอ้ ก็ นึกว่าจะเป็นระนาดเป็นอะไรพวกนี้เลย
ยังไม่ได้เปลี่ยน กันอย่าตกใจตี เป็นไงท่านผู้ชมครับปรบมือหน่อยครับ
โอ้โห
ชอบไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้โหชอบเป็นคน
โอ้
โอ้
ชอบ
ชอบชอบครับชอบครับผมชอบคุณมากเลยครับผม
แขกชอบแขกชอบเลย เฮ้ย
เป็นไง
โอ้แขกชอบ
สุดยอดเลย
ออกมาออกมาได้ออกมาได้ติ๊บเลย
เอ อเอาเอา ใช่นี่เอ้ยเดี๋ยว
โอ้
ครับ
เจ็บเจ็บพักก่อน
ครับผม
เจ็บพักก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราเราเปลี่ยนเป็นเพลงคู่บ้างโชว์แขกกัน
ครับพี่ ได้ครับได้ครับ
เอาละครับเดี๋ยวช่วงนี้เรามาเปลี่ยนบรรยากาศเป็นฟังเพลงเพลงคู่กันบ้างนะครับเดี๋ยวจะให้เด่นดวงครับร้องคู่กับน้องจุ๊บนะครับ
อ๋อ
เพลงหนุ่มนาข้าวสาวนาเกลือมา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 
โอ้ได้ครับมามามา
ทำเต็มที่จุ๊บ เออ
เฮ้เฮ้ น้องสาวลา บาดนี้เด้อ เฮ็ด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 
บ้านของพี่ทำนา
เดี๋ยว
อะไร
อาจารย์ นี่มันช่วงเพลงคู่เขาอาจารย์ขึ้นมาทำไม
โธ่ ฉันก็ร้องได้ไงเพลงนี้ร้องได้
รู้ว่าร้องได้แต่เพลงเนี้ยมันมีมุกของมัน
ยังไงไหนลองอธิบาย
มันต้องมีทำท่าไง
ไหน
บ้านของผีทำนะทำนาเนี่ยเราก็ต้องจับจอบจับเสียมไปด้วยบ้านของผีทำนาทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อเห็นไหม
พี่ก็ปูเกินไป
ทำไม
เอาแค่นี้ก็พอ นี่อะไรก็อะไร
เนี่ย
เนี่ยบอกแล้วอย่าตื่นเต้นกับ
พอใส่เยอะเกินก็หาว่าตื่นเต้น
มันเยอะเกินแล้วเดี๋ยวทำแล้วใครจะขำ
อ๋อต้องต้องใส่น้อยๆอ๋อโทษโทษจานโทษ
เนี่ยทำนาขุดนะ เสียนไม่เป็นแล้ว
อย่าไปถามหาว่าเขาสิ
เขาเป็นผู้จัดการนะ
นี่ ทำนาจับจอจับเสียแล้วไปบ้านของผีทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
ดนตรีมาไอ้แก้วบ้านของพี่ทำนา ทำนาปลูกข้าวทุกเมื่อ
น้องก็ทำนาเกลือขายเกลือนั้นซื้อข้าวกิน
บ้านของพี่อยู่ที่กาฬสินธุ์
ส่วนตัวยุพินอยู่สมุทรสาคร
ถ้าพี่จะไปขอไปขอพ่อจะว่ายังไง
ช่างพ่อ
เฮ้ย
อะไร
อะไรอะแล้วก็บอกว่าเล่นมุกได้ไง
เล่นมุกบ้าอะไรจัง มาด่าด้วย
มันเป็นมุกไงทางเชิญยิ้มไง
ก็ช่างพ่อเธอเป็นไรอะไรมุกเชิญยิ้มเคยได้
โอ้ไปดูเชิญยิ้มยุคไหนเชิญยิ้มมันต้องแรงๆตบมุกตบมันต้องแรง
อะไรเด็กก็มาด่าบอกช่างพ่ออะไร
เออด่านะคะไม่ได้ด่านะคะ
เออ
และอาจารย์ก็บอกว่าเล่นได้ไงนี่นี่ทางเชิญยิ้ม
นี่ก็เป็นอีกตับหนึ่งเป็นไง
โอ้โห
เต็ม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 
เทียบ อ่ะเป็นไงครับได้ชมเพลงไปแล้วต่อไปเรามาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างอ่ะน้องจุ๊บน้องจุ๊บลงไปนั่งพักผ่อนก่อนนะครับ เรามาพบกับศิลปินท่านนี้ครับ เป็นทั้งดารานักแสดงและดาราตลกครับ เขาเกิดที่นี่ โตที่นี่และพร้อมจะตายที่นี่
ยังไม่ตายครับยังไม่ตาย
ยังไม่ตาย
ยังไม่ตายครับ
เพื่อไม่การเสียเวลาก่อนที่เขาจะล้มหายตายจากไป เสียงปรบมือดังๆสักครั้ง ให้กับเขาผู้นี้โป๊งเหน่งเชิญยิ้มครับ
เอ้า มาแล้วมาแล้ว
บ้านนี้เลี้ยงหมูบ้านหนูเลี้ยงหมีช่วยบอกมาที่เลี้ยงยังไงให้หมีตัวใหญ่ อยากจะได้วิธี หรือพี่เอาหมู
เดี๋ยว พี่โป๊งเหน่ง เพลงตั้งเยอะแยะไม่เอามาร้องมาร้องเพลงหูหมูหูหมีไหมเนี่ย
ผมชอบเพลงคนตายครับ
ยังไม่ตายยืนอยู่นี่
ครับคุณเจ้าของเพลงเหรอ
ครับผม
โอ้ยผมจะโดนฟ้องลิขสิทธิ์ไหมเนี่ย
ไม่ฟ้องครับผม
ขอโทษนะครับบทเพลง หมา
หู หูหมูหูหมี
อ๋อครับผมจำผิดครับขอโทษครับ
ครับเอาเพลงตัวเองดิเพลงตัวเอง
เอ่อท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่รักและเคารพครับขอฝากอัลบั้มล่าสุดหรือว่าสมัยนี้เขาเรียกซิงเกิล นะฮะ ชุดบทเพลงเจ็ดโรคร้ายอันตรายครับ
มีโรคอะไรบ้างที่เป็น
เบาหวานความดัน
ก็ก็บอกแล้วไงว่ายังไม่หาย ถูกแล้วก็พูดถูกแล้ว
หายพร้อม
นี่ช่วงนี้ดูผอมๆนะคะใกล้จะตายแล้วเหรอคะ
ไม่ฮะอยู่ตึกผู้ป่วยนอกผู้ป่วยนอกครับ
ไปตอบเขาทำไมแล้วกับเครื่อง
ร่างกายผมเริ่มดีขึ้นตั้งแต่ได้เชือกของคุณหนูเล็กไป
เชือกกายภาพบำบัด
เขาไปกายภาพแต่เอาไปผูกคอตาย
โทษนะคะ
ครับ
ทำไมขารีบคะน่ะ
เออมีธุระครับ
ขยันถาม
ฟังแล้วครับเจ็ดโรคลาย รีวิวนะรีวิวนะ
เฮียดูดิ
ฤาษีเนนท่านเป็นผู้เมตตา ใครที่เดือดร้อนมา ท่านเยียวยาช่วยได้ ให้สุขสมหวัง เหมือนดังตั้งใจมา
ทำไมแต่งตัวไม่เสร็จ
เดือดร้อนในกายท่าน
รับบทมาก
ให้เราโชคดี
ขอให้โชคดี
อาบน้ำมนต์เหมือน เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย เขาเป็นฤาษีไม่ได้เป็นพระ
จะถามว่าองค์ไหนแน่
นี่คุณอะไรเนี่ยออกมาได้ไหนรีวิวอะไรผมรีวิวอะไร
ก็รีวิวให้แดนเซอร์เต้นไงและอาจารย์ทำไม
เอามาทำไมอะออกมาทำไมทำไมเล่นเยอะจังอะ
ฤาษีเนนเอาคนนี้เต็มเต็ม
อะไรเต็ม
เล่นเต็ม
แต่งตัวก็ยังไม่เรียบร้อยเล่นขึ้นมาได้
อยากขึ้นมาได้
ก็เฮือนก็หืออือลืออยากจะเล่นเหลือเกิน
วิ่งเมื่อกี้วิ่งก็เกือบสะดุดนะเมื่อกี้
เออเดี๋ยวตายไปทำไง
ก็รีบไงมันบอกเต็มเต็มแต่ออกตลอดเลยเนี่ย แล้วออกแป๊บเดียวแป๊บเดียว
เออไม่ต้องเอาแล้วไปไปไม่ต้องเล่นแล้วไปน่ารำคาญไป
เป็นนักร้องเหรอ
อ้าว
ไหนร้องให้ฟังสิ
ฤาษีเนนท่านเป็นผู้มีเมตตา สร้างกุมารทองขึ้นทำไมขำอะไร ไหนเต็มเต็ม
หัวเราะอะไรหัวเราะอะไร
อะไรคือเต็มเต็มอะไร
ข้าไปพูดกับเป็ดเชิญยิ้มแล้วเกี่ยวกับไอ้สี่
สีพุ่มกลับอะนะ
อ่าสักพักเป็ดเชิญยิ้มโทรมาหาไอ้สี่เลย
อ๋อ
คุยกันรู้เรื่องพอเช้าฉันเข้ามาเลยพี่เด๋อพี่เด๋อวันนี้นะพี่เด๋อเต็มเต็ม
อ๋อ
ทำไมเชื่อไอ้สี่เต็มเต็ม
อาจารย์
เอาไปอาจารย์ เดี๋ยวจะไปอีกเดี๋ยวจะไปอีก
นึกจะเล่นกันเล่นนึกจะเลิกกันเลิก อะไร
นี่ใครฮะ
นี่แฟนผมฮะ
อุ้ยตายนี่คุณจะเอาแฟนคุณมาเช็คช่วงล่างเหรอครับ
อ๋อใช่ครับพี่เราจะให้พี่ตรวจเช็คหน่อยแต่ช่วงหลังก็ดีนะครับ
เป็นไงฮะ
ช่วงล่างล่อนเหลือเกิน
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวร่อนขนาดนี้ไม่ตกถนนหรอกครับ
เฮีย เฮ้ยเฮียคะนี่นี่เฮียสาห้าแถวไว้บนหน้าผากเหรอ
ห้าแถว
โอ้
เฮ้ยไม่นะ
โทษทีค่ะดูผิดนี่มันรอยย่นที่หน้าผากนี่
ไม่ธรรมดาคุณครับอันนี้ผมเตะแฟนคุณได้ไหมครับ
เฮ้ยไปเตะเขาทำไมเรา
เตะได้